สวัสดีครับวันนี้ร้าน BB and Camping ก็มีปืนสั้นแบลงค์กันมาแนะนำอีกเช่นเคยครับผม กระบอกนี้เป็นงานของ EKOL ชื่อรุ่น EKOL โวก้า นะครับนี่นะฮะ โวก้า ก็เป็นปืนแบลงค์กันอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นปืนเล็กจิ๋วนะฮะ ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้เลย นะฮะเปิดกล่อง ออกมาดู ข้างในกล่องก็จะมี แคตตาล็อก ของ EKOL นะครับว่ามี รุ่นไหนจำหน่ายอยู่บ้างนะฮะ แล้วก็ตัวปืน จุกพลุแสง แล้วก็คู่มือตรงรุ่นนะครับ โบก้า นี่นะฮะ ประมาณนี้ มาดูที่ตัวปืน กระบอกนี้ เป็นปืนเล็กที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ EKOL โวก้า สวยนะครับเล็กมากฝ่ามือก็ปิดมิดเลย เล็ก สำหรับคนที่ชอบปืนเล็กๆเล็กจริงๆนะฮะ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็มียี่ห้อแล้วก็รุ่นนะครับ อันนี้เป็นคัน safe นะครับ นี่ เข้า safe แล้วก็เหนี่ยวไกไม่ได้ไกเป็นระบบ single action นะครับคือง้างนกหรือขึ้นสไลด์ นี่ซะก่อน ถึงจะ เหนี่ยวไกได้นะครับ นี่นะฮะ คันค้างสไลด์ก็ใช้ลิ้น magazine เลยนะครับปุ่มปลด magazine อยู่ด้านใต้ด้านท้ายนะครับ ศูนย์ก็เป็นแบบนี้นะครับขอล้างปลอกอยู่ด้านบนนะฮะ ศูนย์ปืนจิ๋วๆอย่างนี้ก็ ทำมาให้สวยงามไม่เฉยนะครับไม่ค่อยได้เล็งอยู่แล้วถ้าเป็นปืนจริงนะเหมือนกันก็ ไม่ได้เล็งอยู่แล้วครับไม่มีหัวกระสุนออกนะครับ ฝั่งขวาก็ มี serial number หมายเลขประจำปืนนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ นี่นะ นี่ แมกกาซีนมีจะงอย ไว้เกี่ยวกับร่องนิ้วเพราะว่าปืนมันเล็กมากนะครับมันต้องมีอะไรไว้เกาะบ้างถ้าไม่งั้นมันกำปืนไม่ถนัดนะครับ ด้านหน้าก็ในลำกล้องมีแกนเหล็ก ขวางกั้นไว้อยู่นะครับ สวยนะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้วิธีปลดแมกกาซีนนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันแล้วก็นิ้วชี้เกี่ยว นี่นะฮะ เกี่ยวแม็กออกมาแบบนี้เลยแมกกาซีนในคู่มือบรรจุ6+1 ในรังเพลิงนะครับ6นัดในแมกกาซีน อันนี้เป็นกระสุน blank gun นะครับ9 มม PAK เป็นยี่ห้อโอกุซานนะครับปลอกเงิน ผมจะลองบรรจุให้ดูนะครับ วิธีบรรจุก็ไม่ยากเอาจานท้าย กระสุนมาวางไว้ตรงกว้างๆนี้นะครับ นี่ 2 3 4 5 6 นัดในแมกกาซีนนะครับไหนลองนัดที่7ได้ไหม ไม่ได้นะครับได้6นัดตามคู่มือจริงๆนะครับบวกหนึ่งยังไง บวกหนึ่งก็เอาแมกกาซีนเข้ามาในตัวปืนดึงสไลด์ถอยหลัง เข้า safe ไว้ก่อนนะครับนี่ ปลดแมกกาซีน ในแม็กเราจะเหลืออยู่5นะครับ ใส่เข้าไปอีกหนึ่ง เป็น6นัดในแมกกาซีน1นัดในลำกล้องนะฮะ ถ้าจะยิงก็ปลด safe ยิงได้เลยนะครับนี่ นะครับ เวลายิง ขอหลังปลอกตัวนี้จะเกี่ยวปลอกกระสุนออกมานะครับ มาชนขาเตะปลอก ปลอกจะกระเด็นในลักษณะนี้นะครับนี่ กระเด็นขึ้นบนอย่างนี้นะครับ นัดสุดท้ายสไลด์จะค้างแบบนี้ค้างด้วยลิ้นแมกกาซีนตัวนี้มาดันนะครับวิธีปลดก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้2นิ้วดึง แล้วก็กดลิ้นแม็กอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ ปืนเล็กจิ๋ว ส่วนมากเลยไม่ค่อยทำคันค้าง สไลด์คันปลดล็อกสไลด์ให้นะครับสังเกตเทียบกับตัวมือผมนะครับ เล็กมากนะฮะ นี่ตัวปืนเป็น โลหะผสมนะครับ ประกับด้ามเป็นพลาสติก ABS นะครับสวยงาม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ตาชั่งผม โอเคน้ำหนัก4ขีด กว่าๆนะครับ 420 กรัมนะครับ ประมาณนี้ วิธีถอดทำความสะอาด กระบอกนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อันดับแรกให้ปลดแมกกาซีนเหมือนอย่างที่ผมบอกนะเทคนิคก็ใช้นิ้วโป้งดัน แล้วนิ้วชี้เกาะ ดึงออกมานะครับดึงสไลด์ถอยหลัง เช็คตาต้องมองนะครับไม่มีกระสุนแน่ตามหลักความปลอดภัยนะครับ บิดคันตัวนี้ลง แล้วก็ดึงสลักออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาง่ายๆเลยนะครับ เสร็จแล้วดึงสไลด์ถอยหลังยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า วิธีถอดทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มีชิ้นส่วนไม่มาก เราก็ใช้สเปรย์ล้างตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆปัด พวกมันจะมีเศษเขม่า เศษ ดินปืนนะครับ ตรงนี้ก็ฉีดล้างเหมือนกัน ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ แปรงปัด มานี้นะครับ ทีนี้เวลาถอดทำความสะอาดเราก็ถอดแค่นี้พอนะครับอย่าไปถอดมากกว่านี้นะครับไม่ต้องไปตอกสลักอะไรออกนะครับ เดี๋ยวมันจะ เวลาประกอบกลับมันจะเหลือ นะฮะวิธีประกอบกลับก็ไม่ยุ่งยากก็ทวนวิธีเดิมนะครับสปริงไกลอดนี่เขาก็แยกกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ สปริงไกลอดเข้าไปก่อน แล้วก็สไลด์ครอบเลยสไลด์เข้ามาใส่ตรงนี้ ครอบมาบิดมาในลักษณะนี้นะครับดึงสไลด์กดลงแล้วผ่อนไปด้านหน้า ทีนี้ สลักล็อกเราจะทำยังไง ต้องใช้ตัวช่วยนะครับตัวช่วยนิดนึง ให้หาไขควงแบน หรืออะไรก็ได้นะครับเป็นแบน อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ดึง กด เดี๋ยวผม ทำให้ดู อ้าว ลืม เดี๋ยว ถอดออกก่อนครับ <laughs> มาวัดให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ชิ้นส่วนของปืนมีตัวไหนเป็นเหล็กบ้างนะครับ ลำกล้องนี่ ดูดติดนะครับคือข้างในมันมีแกนเหล็กอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเดียบติดประมาณนี้ ตัวโครง เป็นโลหะผสมนะครับ ขาเตะปอกไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นโลหะผสม นกสับมีเหล็กในส่วนนี้ นี่นะครับเขาจะฝังเหล็กไว้ตรงนี้นะครับ โอเค สปริงก็เป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูสไลด์ขอล้างปอกเป็นเหล็กนะครับ นี่ ตัวสไลด์ก็เป็นโลหะผสม แมกกาซีนแน่นอน มันต้องเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กอยู่แล้วเนาะบางรุ่นก็พลาสติกผมก็ พลาสติกมีแต่ก๊อกปืนจริง <laughs> แบลงค์กันส่วนมากแมกกาซีนก็เป็นเหล็กนะฮะ เท่าที่จำได้นะ โอเควิธีประกอบก็ใส่สปริงกับ บุตไกลอด ในลักษณะนี้ สไลด์ครอบ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ นะใช้ไขควงแบนหรืออะไรเล็กๆก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดัน เอาสลัก เดี๋ยวนะครับ สลักใส่เข้าไปก่อน ในลักษณะนี้นะครับ นิ้วก็ดันไว้ด้วยเสร็จแล้วก็เขี่ย นิดนึงนี่ก็เข้าแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ สนใจแบงก์กัน ตัวเล็กกระบอกนี้ก็ เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปเทสกัน นะฮะ ทดสอบแบงก์กัน EKOL โวก้า ทดสอบแบงก์กัน EKOL โวก้า